เอาไปที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นกันหน่อย ไปดูป่าแห่งตำนานโศกผีดิบหินล้านปี
อืม
แค่ฟังแต่ชื่อแล้วก็อยากจะดูแล้วนะอยากจะสัมผัสแล้วว่าไอ้โศกผีดิบหินล้านปีเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูในวันนี้แหละในเช้าวันนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องเล่าเนี่ยนะมันชวนขนลุกมากเลยเออเนี่ยทุกวันพระ จะได้ยินเสียงร้องไห้ระงมเลยเออ้เอาดูไม่เชื่อก็ต้องไปพิสูจน์
โอ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนโศกผีดิบเป็นป่าแห่งตำนานหินล้านปี ตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัวน้อยหมู่ที่สามนะครับตำบลโศกนกเต็นอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ซึ่งสถานที่แห่งนี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรณีวิทยาสามารถเดินเที่ยวชม ที่เป็นหินตะกอนหินทรายเนื้อที่เรียงรายกันอยู่จนเต็มพื้นที่ แล้วก็มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในศาลาแล้วก็มีศาลปู่ทวดขุนหารย่าทวดสุรัสวดีให้นักท่องเที่ยวไปกราบไหว้ขอพรตามความเชื่อ และก็สัมผัสความน่าขนลุกจากตำนานที่เขียนเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวทราบถึงที่มาที่ไปของคำว่าป่าโศกผีดิบ
โอ
เอาลอง้ฟังดูนะ
ค่ะ
ตำนานที่เขียนเอาไว้ บอกว่าในช่วงประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในช่วงนั้นเนี่ยโรคฝีดาษระบาดมากในหมู่บ้าน ผู้คนล้มตายเป็นเบือ ไม่เว้นแต่พระสงฆ์องค์เจ้าตายและก็มรณภาพ ทำให้ไม่สามารถประกอบพิธีกรรมส่งวิญญาณได้เพราะว่าศพเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเยอะมากเลยนะครับสวดไม่ได้เยอะสวดไม่ไหวนะครับก็เลยต้องนำศพเนี่ยไปทิ้งลงโศกลึกคือโศกหมายถึงหลุมหลุมขนาดใหญ่ๆเนี่ยก็เรียกว่าโศกลึกเอาศพเนี่ยไปทิ้งลงไปทิ้งลงไปนะครับศพแล้วศพเล่าว่าอย่างนั้นแล้วก็ผู้คนก็อยู่ที่นี่ก็อพยพไปสร้างบ้านเรือนใหม่ทุกวันพระ
อืม
นะครับในขณะนี้
ค่ะ
ทุกวันพระตั้งแต่ก่อนหน้านี้ถึงขณะนี้เขาบอกว่าจะได้ยินเสียงเนี่ยคร่ำครวญร้องไห้ระงม
เหรอ?
ชาวบ้านบอกว่านี่คือเสียงศพ เพราะว่าคนที่ตายในตอนนั้นน่ะไม่ได้มีการสวดศพไม่ได้มีการทำบุญส่งวิญญาณ
อ้อ
เพราะว่าคนตายเยอะโรคระบาดโรคไข้ฝีดาษมันระบาดทั้งพระทั้งสงฆ์เนี่ยตายพอตายปั๊บก็เอาศพเนี่ยมาทิ้งลงตรงนี้เป็นโศกที่ว่านี้ ทุกๆปีชาวบ้านก็จะประกอบพิธีบวงสรวงในวันพุธเดือนหกบวงสรวงผีเจ้าป่าที่เรียกกันว่าสงกู่โศกผีดิบ แล้วก็มีการปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนะคุณสองนะ
ค่ะ
จะมีการเสี่ยงทายฝาฝนฤดูกาลทำมาหากินถ้าคางไก่มันยืดตรงนะฮะปีนั้นน้ำฝนก็จะน้อย แต่ว่าถ้าคางไก่มันงอน้ำฝนก็จะมากข้าวปลาก็จะอุดมสมบูรณ์
อืม
นี่เห็นไหมครับเขาเรียกว่าเป็นที่ไปที่มาตำนานของโศกผีดิบ
โอ
อยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
้ ค่ะ
คนที่ยืนอยู่นี่เป็นคนนะครับไม่ใช่ผีนะครับ
<chuckles> ก็นักท่องเที่ยว
เนี่ยไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวเออเนี่ยแต่ว่าไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวลากลางวัน
ใช
แดด่ร้อนๆไม่มีใครไปเที่ยวในเวลากลางคืนเออนี่โดยเฉพาะวันพระต้องไปพิสูจน์นะ จะได้ยินเสียงร้องไห้ระงมเสียงโหยหวนเลย
อืม
นะครับเขาว่ากันว่าเนี่ยเป็นผีที่อยากจะไปขึ้นสวรรค์นะแต่ว่ามีการไม่มีการทำบุญให้ จากขอนแก่นไปที่ภูเรือจังหวัดเลย ใบเมเปิ้ลสีแดงสดเคยเห็นไหมเล่าอ่านะครับ
อืม โอ้สวย
ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงอำเภอภูเรือจังหวัดเลยมีนักท่องเที่ยวได้ไปชมความงามหลายสถานที่หลายแห่งโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศเย็นๆเนี่ยความสวยงามของใบเมเปิ้ลหรือกวมแดงที่เปลี่ยนจากใบสีเขียวมาเป็นสีแดงสดแบบนี้เห็นดูสิคุณสอง
โอ้ สวยจังค่ะ
ดูแล้วก็สวยงามนะฮะและก็มีการผลัดใบร่วงลงสู่พื้นทำให้มีการได้ชมนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวานะครับถึงนู่นเลยกุมภาของทุกปีในปีนี้ความหนาวความแรงของลมมาเร็วทำให้ใบเมเปิลเนี่ยนะครับเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงก็เร็วขึ้นว่าอย่างนั้นเร็วขึ้นกว่าทุกปีอันนี้ยัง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 ไม่จัดเท่าไหร่นะอีกสักหน่อยนึงเนี่ยเขาเรียกว่าจะสีแดงเนี่ยเต็มป่าเลยนะครับที่นี่นะครับเขาก็มีระเบียบในการเข้าชมนะขอให้นักท่องเที่ยวเนี่ยใช้ความระมัดระวังเนื่องจากว่ามีสัตว์ป่าอยู่ตามเส้นทางที่เดินนั่นแหละและก็ใบเมเปิลมันร่วงลงมาอย่าไปหยิบ
อืม อืม
เออนี่อย่าไปหยิบนะนะครับเนี่ยอย่าไปหยิบให้มันอยู่ในตรงนี้ส่วนสัตว์ป่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีทั้งกวางทั้งหมูป่าที่สำคัญก็จะมีช้างเออต้องระวังกันนะเห็นไหมใบเมเปิล
ค่ะ เนาะ สวยจังตัดกับสีเขียว
อย่าไปหยิบนะครับคือดูแบบนี้ถ้ามันแดงเต็มพื้นเนี่ยก็จะสวยงามเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะ ทีนี้อ้าวจากเลยเนี่ยไปพิษณุโลกหน่อยไปที่เนินมะปรางหน่อยเขาแห่ไปเที่ยวบ้านมุงอ่าดูนะบ้านมุงเป็นยังไงพี่สอง
อืม
นี่ดูภูเขานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูภูเขาของเลยก่อนนะครับเอาไปที่พิษณุโลกฮะที่บ้านมุงฮะเป็นหมู่บ้านท่ามกลางขุนเขาหินปูนอายุเนี่ยสามร้อยหกสิบล้านปีนี่เขาบันทึกไว้นะครับโดยเฉพาะตำบลบ้านมุงเนี่ยนะเนินมะปรางเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมักท่องเที่ยวเป็นเป็นหมู่คณะไปที่นั่นนอนพักกลางเต็นท์ค้างคืนเพื่อสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นและก็ความเงียบสงบของชุมชนและก็ความสวยงามของธรรมชาติภูเขาหินปูนล้อมรอบแบบสามร้อยหกสิบองศาเห็นไหมพี่สองนี่กางเต็นท์กันแล้วนะ
อืม ค่ะ เออสวยจัง
นี่ที่นี่นะครับและก็บริเวณใกล้เคียงก็มีดอกเขาเรียกว่าดอกทานตะวัน
อืม
มีการปลูกไว้สวยงามเหลืองอลามเลยนะครับทีนี้นอกจากนี้นะครับพื้นที่เพาะปลูกเป็นพืชไร่ในหมู่บ้านก็มีการปรับเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนดอกไม้ตามฤดูกาลโดยเฉพาะดอกไม้เมืองหนาวเนี่ยนะครับชาวบ้านก็ตั้งใจปลูกเอาไว้นะครับให้เป็นที่ดึงดูดตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้ไปเที่ยวชมว่าอย่างนั้นนะครับคิดค่าบริการแค่เยี่ยมชมนิดหน่อยเออนิดหน่อยไม่มากนะนี่รักแต่เขาแต่เราล่ะเอ
เอ อ
อนี่
<chuckles>
มันรู้สึกตัดพ้อตัดพ้อยังไงชอบคนนะรักแต่เขาแต่เราล่ะไม่เห็นใจเราหรือไงอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้
อืม อืม
เมื่อเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยชาวบ้านวังส้มซ่าอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกก็จะปลูกกะหล่ำปลีนะบริเวณริมแม่น้ำน่านและก็ตามที่ไร่บ้านเรือนต่างๆที่ว่านี้นะครับมันก็จะเป็นอีกเขาเรียกว่าอีก เสน่ห์หนึ่ง
อืม
นะครับของพิษณุโลกเนี่ยนะนักท่องเที่ยวไปก็จะได้ไปถ่ายกะหล่ำปลีถ่ายเสร็จก็กินกะหล่ำปลีเอออันนี้ก็ลดน้ำไปในช่วงเช้าๆนะครับและก็เขาไปที่นี่นะเขาจะแต่งผ้าไทยไปถ่ายรูปกับกะหล่ำปลีนะ
<chuckles> อุ๊ยของกินเหรอ?
เห็นป่ะเมื่อกี้อันนี้คือกะหล่ำปลีนะครับ
ค่ะ เอาไปนึ่งเหรอ?
แล้วก็ทำอาหาร อ่าเรียกว่าตุ๋นไข่ตุ๋นไข่
อา อ๋อ ไข่ตุ๋น
ใส่ช่อกะหล่ำปลีเออแล้วก็เอาไปนึ่ง
เออ
นี่กินอร่อยว่าอย่างนั้นเถอะ
โอ้น่ากินจัง
ชมความสวยงามเสร็จเออก็เอาความสวยงามมาลงซึ้งเออแล้วก็นึ่งไปกินอร่อยนี่ เที่ยวตรงนี้กินตรงนี้อร่อยตรงนี้
ค่ะ
นี่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะกะหล่ำปลีไข่ตุ๋นเออนี่เขาชอบมากเลยนักท่องเที่ยวก็ไปก็จะมีโฮมสเตย์เนี่ยไว้บริการจากชุมชนในท้องถิ่นนั้นนะครับแล้วก็มีขนมนมเนยต่างๆนี่อะไรพี่สองกินอะไร
อืม น่าจะเป็นของทอด หรืออะไรสักอย่างไหมคะ
เออ ข้าวโพดทอดเปล่าเอออุ
ข้าวโพดทอดไหม เออ ข้าวโพดทอ้ด อุ๊ย
ยกินนะ
ตะล่อยตะลิบ
อ้าว นะครับใครอยากจะสัมผัสไปชิมก็ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะอยู่ที่บ้านวังส้มซ่า
ค่ะ
โอ้เห็นแล้วก็
น่าจะเป็นเหมือนคล้าย
อยากจะกิน
ๆกับ เอ่อ สุกี้ม้วนไหม สุกี้โรลเอออย่างงั้นน่ะค่ะ
สุกี้ม้วนอ๋อนะนี่ของของไทยเนี่ยมันมีดีหลายอย่างนะ
ใช่ค่ะ
มีเสน่ห์นะครับเนี่ยเวลากินร้อนๆเนี่ยมันไม่มันอร่อยมาก
อันนี้น่าจะเหมือนเอาไปทอด เอากะหล่ำปลีไปสับ แล้วไปทอดกับอะไรสักอย่าง
เออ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 
น่าจะตั้งใจทำเหมือนคล้าย
อ่า
ๆ กับทอดมัน อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ วัตถุดิบก็มาจากกะหล่ำปลีเป็นหลัก
ถูกต้องเลยกลืนน้ำลายเลยค่ะ
ครับ ครับ